เห็นมีคนลงแถวนี้นะแต่มันหายไปไหนละอุ้ยยังไง เออ เออ นี่เนี่ยล่วง ตึงเปียตึงเปีย โยซาสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาญใจทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Call of Duty Warzone Mobile นะครับใน patch สามจุดสามจุดสาม นะท่านผู้ชมนะก็มีอัปเดตใหม่นะครับให้มันลื่นยิ่งขึ้นมีภาษาไทยเข้ามาปรับกราฟิกเองได้นะนี่หลายคนถามนะพี่ปรับภาษาตรงไหนนะครับไปที่ฟันเฟืองนะครับแล้วก็เลือกคำว่าภาษาที่แสดงตรงนี้แล้วก็เลือกในส่วนของภาษาไทยนะท่านผู้ชมนะแค่นั้นแหละนะครับหรือว่าแลกเลือกคำว่า language นะท่านผู้ชมอืมแล้วก็กราฟิกตรงนี้เราก็ปรับได้นะปรับได้สูงสุดปรับได้ปานกลางแล้วก็อ่าหกสิบ สามสิบ สี่สิบห้า frame rate นะท่านผู้ชมนะเออมาก็ดูนะเอ่อเจ้าตัวเกมนี้นะครับเขาก็จะเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการนะครับท่านผู้ชมนะประมาณอ่าวันที่ เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงจะเปิดให้เล่นทางทางการวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ นี้นะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่รอเล่นกันอยู่ก็เตรียมตัวกันได้เลยนะเตรียมโทรศัพท์ของท่านไว้ให้พร้อมด้วยนะครับคนดูนะอ่าอ่า Android เนี่ยแนะนำแรมสี่กิกนะท่านผู้ชมนะ ซี พี ยู นี่ขอเป็น Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ ขึ้นไป Dimensity เจ็ดร้อย นะฮะอ่า Helio จี เก้าสิบหก ขึ้นไปนะครับอืมประมาณนั้นเนาะท่านผู้ชมเนาะอ่าส่วนอ่า iPhone เนี่ยแนะนำเป็น iPhone สิบ ขึ้นไปนะท่านผู้ชมนะที่เป็นชิปอ่า เอ สิบสอง ขึ้นไปนะท่านผู้ชมนะตัวนั้นก็แนะนำเนาะอืมมาวันนี้เราจะมาเล่นกันเลยนะครับน้องๆโคตรหล่อโคตรเท่โคตรตรึงไปครับเริ่มเกมฮะ มาว่ามาว่าเอ้ยวู้ฮู้ เฮ้ยแต่ลื่นขึ้นจังวะคนดู เฮ้ยลื่นขึ้นอยู่นะเนี่ย เอาดิเอาดิอืมลื่นจัดลื่นจัดคนดูเออใช้ได้ใช้ได้นะคนดู <laughs> ดูที่ปรับโอเคอันนี้ X mode แล้วนะท่านผู้ชมเราขอเปลี่ยนปืนกันนี้โหลดเอาเรา นี่ มีมีดโนตึงอยู่นะครับไปลงฮะ เย้ โคตรหล่อโคตรทรีโคตรตรึงอ่ะ Very good ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ไป Let's go เตรียมฮะ เตรียมโดดฮะ ฟู่มากับเพื่อนเลยนะนี่คนดูเพื่อนเราก็ลงมาเหมือนกันนะนี่ วู้ฮู้ ตึงจัดตึงจัดเลยเพื่อน ลงฮะโอ้โหธงตรงนี้เลยนะครับ อืม very good ปั๊บ สวยสวยสวย
哦，右边
เพดานน่าจะมีปืนนะคนดู
这里好像有右边。
มีกล่องปืนอยู่ โอเค nice
他是不是在我顶上啊？我操！
เฮ้ยเฮ้ย อันนี้มันเปิดไมค์มาแป๊บนึงคนดู <laughs> ผมปั๊บปั๊บเสียงไมค์ก่อนเสียงพูดเอ่อ เสียงแชท
啊，下来捡到两把单单发。
แชทเสียงเดี๋ยวเสียงพูดผมปิดไว้ก่อนดีกว่านะ โอเค ไม่อยากไม่อยากได้ยินไม่อยากได้ยินคนดู เฮ้ยอยู่ข้างล่าง สวยแตกตึงเปรี้ยตึงเปรี้ยนั่นไงอีกตัวนึง เอาดิเอาดิสวยล่วงล่วงล่วง เอาว่ะเอาว่ะ อื้อโยนระเบิดใส่ครับ easy yeah <laughs> โว้ยกูโดนโดนไฟไปด้วยนะนี่ มาว่ะมาว่ะ เก็บของครับคนดู reload กระสุนนะ very nice โอเคโอเคผมปรับเสียงให้สักหน่อยนะเสียงเกมเนี่ยมันจะเหงาเกินไป เอากล่องโอเคเฮ้ยนี่มันปืนอะไรวะ แค่นี้ก็พอแล้วคนดูแค่นี้ก็โหดจัดแล้วนะ loadout loadout ฝั่งนู้นฝั่งนู้นเฮ้ยมีคนมีคนด้านบน ดาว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  ตึงจัดตึงจัดคนดูเฮ้ยมีคนรัดเรามีคนรัดเรา
你去捡那个作战包呢？看到那个作战包没有？
เฮ้ยเสียงสิบเสียงมันยังมีอยู่อีกเหรอวะ
个蓝色那个标志，那个。哎呀哎呀！
โอ้โอ้โอ้ สวยสวย
哎呀！我这里有人，快点打啦！
สวยสวยเอาดิเอาดิสวยล่วงล่วงล่วง เอาว่ะเอาว่ะตึงจัดตึงจัดคนดู มึงรู้สึกเหมือนมันมันปรับให้บอทโหดขึ้นนะคนดูนะ ผมปิดไมค์ได้นี่หว่าพวกนี้ โอเค ปิดไมค์ไปแล้ว เปิดของก่อนละกัน เอา snipe ไหมล่ะคนดู snipe แล้วกันเนาะแป๊บนึงนะผมไปปรับเสียงก่อน เสียงพูดเราขึ้นมาร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมปรับปิดไมค์พวกนั้นไว้นะคนดู เว้ยกดผิด อ่าปรับวิ่งสไลด์เป็นเล็งยิงโอเค ไปเลสโก้ย ตึงจัดตึงจัดคนดู เตรียมตัวเลยดิครับสไนเราตึงอยู่แล้ว เฮ้ย มันเห็นแวบๆนะตรงนู้นอะ ได้อยู่ได้อยู่เราอยู่ในวงแล้วใช่ไหมเฮ้ยคนคนคน อุ้ยเกือบไปแล้วนะ สวยสวย ไอ้ล่วงมันอะ เก็บครับ เย้สไน Sniper Warrior โนตึงคนดู น่าจะมีคนอยู่นะแถวนี้ ผมเห็นแวบๆลงฝั่งนี่แหละคนดู มาว่ะมาว่ะเอ้ยยังไง อืม อืมล่วงล่วงล่วง ล่วง สวยครับสวยครับ วิ่งไปเก็บกรอก่อนเลยตอนนี้ตอนนี้คนดู ไหนไหนไหนมันตายอยู่ไหนวะ เก็บไปแล้วล่ะ เกราะสองนะท่านผู้ชมนะ นี่ดีนะเรามีพกคู่คนดู เอาว่ะเอาว่ะตึงจัดตึงจัดมาดิ นี่ปรับภาพปรับภาพสุดแม่งลื่นขึ้นอยู่นะตอนนี้นะเหมือนเขา optimize มาคนดูตอนเนี้ย เออนี่พี่เล่นบน อาร์ โอ จี Phone เจ็ดนะครับท่านผู้ชม เห็นมีคนลงแถวนี้นะแต่มันหายไปไหนแล้วอุ้ยยังไง เออ เออ นี่เนี่ยล่วง ตึงเปียะตึงเปียะ ก็พอได้อยู่โอ้ปืนพกเราโหดอยู่แล้วนะครับ แม็กนัมโนตึงอ่ะคนดู ไปเด้ไปเด้ มาว่ามาว่า อยู่แถบวงไหมนะตอนนี้ ผมจะวิ่งไล่วงแถวนี้ไว้ เอาเดเอาเดขอปรับก่อนปรับโหมดเป็น อ่า dynamic ก่อนแป๊บนึง สวย ซี พี ยู เป็น dynamic แป๊บ Very good นี่ dynamic แม่งเฟรมแม่งร่วงเฉยเลยว่ะ ปรับเป็น X mode ดิ นี่ X mode ผมนี่รันได้เลย แต่มันจะร้อนขึ้นหน่อยนะครับ อุ้ย โดนอยู่ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบ เปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โน หนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย สวย ยิงหน่อยเพื่อน สวยทำดีครับ ก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่นะ ก็ตึงอยู่นะ ไปเลยฮะ very good very good เอ อยู่โซนไหนกันหมดเนาะนี่ไงนี่ไงไงเจอแล้วเจอแล้ว อุ้ย โดนอยู่ สวย อืมเกือบไปแล้วนะ นี่ตายตาย สวยสวยโอ้เรานี่เป็น sniper ระดับตำนานเลยนะนี่ <laughs> ระยะโคตรไกลอ่ะ มาเด้มาเด้ เล็งก่อนนะครับ วู้ฮู้ ไปฮะ โอ้แค่นี้ก็โหดแล้วตัวผมอะ รอเลยดิรอหลังเลยดิ ยิงหลังแอนนะบอกเลย นั่นไงเจออีกตัวหนึ่ง อืมโดน ตาย ร่วง โคตึง เฮ้ยเพื่อนเราดาวนี่มาตรงนู้น สวย กำลังบวกกับเพื่อนเราอยู่นะครับฝั่งนั้น หนูไปดูก่อน มองยากอยู่นี่ไงนี่ไง เฮ้ยเกือบไปแล้ว ตรงนู้นมีอุ้ยโอ้โห เครื่องบินเครื่องบินเครื่องบิน ฉีดยาก่อน หลังมาหลังมา โอ้ หันไม่ทันคนดู เฮ้ยโอ้โหตายได้เหรอถอยกลับได้เลย <laughs> ว่าไรฮิก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนดูเราไปเล่น Resurgence หน่อยมันมี multiplayer ด้วยนะคนดูนะ เราไปเล่น Rebirth Resurgence นะครับ multiplayer ก็มันนะครับคนดู มาว่ะไปลงครับ โคตรีโคตรมันโคตรตึง มาว่ามาว่า let's go ลงเติมลงเติมคนดู อุ้ยด้านล่างร่วงกันยาวเลยว่ะเฮ้ยตรงนี้ ลูกซองเนี่ยครับลูกซองกำนันโนตึงฮะบอกเลย อุ้ย อุ้ย อย่านะอย่านะไหนหนึ่งนัดสองนัดร่วง หนึ่งนัดสองนัดร่วง แป๊บนึงคนดูผมปรับไวทิกเกอร์ก่อน วิ่งสไลด์โอเค มาดิมาดิ easy วู้ฮู้ เยี่ยมโดดฮะ เนี่ยความหน่วงสูงเฮ้ยเอาปิงเราปิงเหรอมันขึ้นปิงสูงมากเลยเนี่ยตัวเรานะครับ มาเลยเด็กครับฮาฟรี เตรียมโดดภายในสาม สอง หนึ่งไป วู้ฮู้โคตรรอโคตรเทโคตรตรึงอ่ะ อืมวุ้ม กลางลมนะฮะคนดูนะ ปั๊บ easy เย่เปิดของแถวนี้ก่อนอ๋อเดินตะเลิด เว้ย <laughs> เดินตะเลิดได้ปืนเฉย สติตะเลิดจะเกิดปัญหา มาว่ามาว่า อุ้ยปืนอะไรอ่ะ พักแฉกเลย มาดิครับมาดิครับสุดหล่อ ไปไหนกันหมดเนาะที่นี่เนาะ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกม Call of Duty Warzone Mobile นะครับใน patch สามจุดสามจุดศูนย์ นะอัปเดตใหม่ล่าสุดเลยนะตอนนี้นะก็สำหรับเกมจริงเขาจะเปิดให้เล่นประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้นะท่านผู้ชมนะส่วนใครที่อยากจะโหลดมาเล่นก่อนก็มาโหลดมาเล่นกันได้วิธีการโหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะคุณดูเนาะสำหรับวันนี้พี่โคตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตรตึงเอาดิเอาดิอืมอืมเอาไอ้ตัวนี้ก่อน สวยล่วง อ่าแกได้ตายไปแล้วสวยถึงจัด เอาดิเอาดิสวย ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย